โอ้โห โอ้โห ทุกคน โอ้โห
เอาเหยียบขาตัวเอง
เฮ้ย ลงไป
นี่แหละ
อย่างใหญ่อะทุกคน
ที่ตักไว้ได้ครับผมนี่แหละ
จับทางนั้น โอเค
เดี๋ยว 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 เพิ่งห่อไปหมด เอาหน้าเอามานี่
ตาย เอาไปทำไม ลูกพี่กูเปียก
เอา มันง่ายกว่าที่คิดเว้ย มาดูกันทุกคน ตัวนี้กิโล น้ำบานเลย น้ำออก น้ำออก
เดี๋ยวพาแบะออกก็ออกแล้ว
โอ้โห โอ้ย ทะลุว่ะ พี่บอกแล้วตัวนี้มันใหญ่
เกิน 15 อย่างเงี้ย
หางยังปักดินเลย
หางยังปักดินอยู่เลย
ปักดินอยู่เลย ไม่ได้แล้วดิ
เขาบอกให้เก่งเลยตีพา 2 โลอะ
โอ้โห
โอ้โห เกือบ 20 โล 19 โล
หางปักดินนะ
หางปักดิน
19 โล
เกินคาดอ่ะ
อุ้มถ่ายรูปอ่ะ
เออ อุ้มถ่ายรูป อื้อหือ ทุกคน สะตือ 19 โล
นอนเลย เอาแล้ว
โอ้โห 18 19 โล อย่างใหญ่